ค่ะเมื่อกี้ก็เรียนถามนะคะถึงเรื่องที่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยช่วยตัวเองลำบากแล้วบางทีเนี่ยนะคนในบ้านก็ตกอกตกใจเวลาที่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเนี่ย แทนที่จะเป็น1669จับ1668 1667ยุ่งไปหมดช่วยเขียนไว้อะค่ะเขียนเอาไว้ที่ข้างฝาหรือข้างเตียง
อาค่ะค่ะ
นะคะเพราะเป็นเบอร์สำคัญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเรียกใครเขาหรือว่าพาไปถึงโรงพยาบาลที่เขาไม่มีเครื่องมือ
อาหรืออะไรต่างๆอาค่ะ
ค่ะหรือไม่มี ambulance ที่ไม่มีเครื่องช่วยชีวิตในนั้นมันก็จะเสียเวลาที่สำคัญที่สุดมันอาจถึงชีวิตเราก็ได้เพราะนั้นก็ไอการเขียนไว้เนี่ยไม่เป็นไรเลยอะเบอร์เนี้ย1669นะคะหาทีนี้ในเมื่อเรามาดูเรื่องของหูแล้วนอกจากเรื่องของการที่ว่าจะเป็นแคลเซียมที่อยู่ตรงนี้
ใช่ๆ อืม
มันไม่จับกันอยู่ตรงนี้มันกระเด้งมาอยู่ตรงลูปเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็เกิดอาการวิงเวียนภาพพลิก
ค่ะ
ล้มลงไปอะไรเนี่ย เราก็มีเรื่องที่จะถามถึงหูนะคะนอกจากว่าจะทำให้เราวิงเวียนแล้วเนี่ยหูอักเสบค่ะคนไทยมีเยอะไหมคะหูอักเสบ
ค่ะ ก็จริงๆหูอักเสบเนี่ยอักเสบได้หลายตำแหน่งค่ะอยู่ที่สมมติว่ามันก็จะมีอักเสบตั้งแต่หูชั้นนอกอักเสบก็คือตรงนี้ ก็คือผิวหนังตรงเนี้ยค่ะมันติดเชื้ออักเสบก็เป็นได้ตั้งแต่ติดเชื้อแบคทีเรียติดเชื้อรา อะไรต่างๆซึ่งการที่ผิวตรงเนี้ยส่วนใหญ่อักเสบเนี่ยเกิดจากเพราะว่าเอาอะไรก็ไม่รู้ไปแคะหู
เราชอบไง
เอาอะไรต่างๆที่มัน
คนไทยชอบแคะหูค่ะ
มีสกปรกไปแคะมันบางทีส่องกล้องเข้าไปหมอส่องกล้องเข้าไปหูยเป็นรอยตรงเนี้ยค่ะเป็นรอยถูกขูดนะเอาอะไรไปแยงไปขูดเห็นเป็นรอยแล้วก็อักเส
โดยเฉพาะผู้ชาย
บค่ะ
เขาสระผมนะเขาต้องให้แคะหูให้
อักเสบได้ อย่างเงี้ยค่ะไม่ควรจริงๆไม่ควรเอาอะไรไปแคะมันเลยเพราะว่าไอ้ที่เราเข้าไปแคะเนี่ยเราไม่รู้ไอ้ปลายนี้มันไปโดนเชื้อโรคอะไรต่างๆมาจะนำพาเชื้อโรคให้มันเข้าไปข้างในอะอันนี้ก็คืออักเสบของหูชั้นนอกนะคะถัดไปก็จะเป็นอักเสบของหูชั้นกลางหูชั้นนอกกับชั้นกลางเนี่ยตัดกันที่ตัวเยื่อแก้วหูตรงนี้
ค่ะ ที่มันกันเอาไว้แล้วนะ
การอัก ใช่ค่ะการอักเสบของหูชั้นกลางเนี่ยก็คืออย่างเช่นที่เขาพูดในเรื่องของหูน้ำหนวกหรือว่าเป็นหนองที่เป็นหูน้ำหนวกเนี่ยก็คือหนองอยู่ข้างในหูชั้นกลางคือตรงนี้ ทีนี้จะเห็นว่าหูชั้นกลางเนี่ยมันมีท่อตรงนี้นะคะท่อนี้มันจะเชื่อมต่อกับหลังโพรงจมูกได้
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย หูชั้นกลางบางทีเนี่ยอาจจะมีน้ำคั่งโดยที่ยังไม่ได้เป็นอักเสบก็ได้แต่เป็นน้ำมูกต่างๆคั่งบางคนเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้ปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้ตัวท่อปรับความดันตรงนี้ทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะมีเหมือนน้ำมูกมีน้ำอะไรมาค้างอยู่ในหูชั้นกลางก็ทำให้มีความรู้สึกหูอื้ออะไรต่างๆได้หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นหวัดแล้วก็น้ำมูกเราก็เป็นหนองเชื่อที่ออกจากจมูกหนองมันก็มีอยู่ในนี้ได้เหมือนกันก็คือเป็นหนองอยู่ในหูชั้นกลางก็จะเป็นในเรื่องของหูน้ำหนวกซึ่งถ้าเป็นหนองหูน้ำหนวกเลยก็จะมีอาการเป็นไข้ แล้วก็ตรงนี้จะปวดเพราะว่ามันมีการติดเชื้อตรงนี้ก็จะต้องกินพวกกลุ่มยาฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าปวดมากอย่างเงี้ยกินยาฆ่าเชื้อตั้งแต่เนิ่นๆก็จะช่วยได้ ก็จะเป็นอักเสบตรงนี้ทีนี้แต่ก่อนเนี่ยเด็กๆไทยเราอ่ะเป็นหูน้ำหนวกกันเยอะ เขาจะเรียกหูน้ำหนวกเพราะว่าแต่ก่อนก็คือหูน้ำหนวกคือมีหนองไหลออกมาข้างนอกเลยก็คือว่ามีหนองไปค้างอยู่ในหูชั้นกลางแล้วไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องในตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยทำให้หนองเนี่ยมันค้างเยอะจนมันระเบิดทำให้เยื่อแก้วหูตรงนี้มันระเบิดปุ๊เป็นรูแล้วหนองก็ไหลพุ่งออกไปข้างนอก ข้อเสียของการที่เราปล่อยให้ถึงจุดนั้นคืออะไรก็คือตัวเยื่อแก้วหูแผ่นสีขาวเนี่ยมันก็จะมีรูที่ถูกระเบิดเป็นเวอะหวะแล้วก็มีหนองไหลออกมา
แก้ไขได้มั้ยคะเนี่ยแก้วหู
ค่ะ ทีนี้เนี่ยถ้าเยื่อแก้วหูทะลุแบบนั้นเนี่ยก็จะมีถ้าสมมติเราทานยาฆ่าเชื้อโรค แล้วก็หนองมันหยุดไหลละ สักพักถ้าหนองมันหยุดไหลเราโชคดีหน่อยแผลมันอาจจะสมานได้ก็เหมือนเรามีรอยขีดเป็นแผลที่มืออย่างเงี้ยสมมติหนองยังเวอะหวะมันก็ไม่สมานแต่ถ้าเราโอเคกินยาฆ่าเชื้ออะไรต่างๆนานาคุณหมอดูดหนองทำความสะอาดอะไรดีแล้วเนี่ย
มันก็ไม่สมาน
มันอาจจะสมานได้แต่ ข้อเสียของการที่มันระเบิดมาเนี่ยมันจะเวอะหวะมากอาจจะสมานกันไม่ได้สนิทก็อาจจะยังมีรูอยู่
เออแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ
ถ้าอย่างนั้นจะต้องทำการผ่าตัดที่จะทำให้เยื่อแก้วหูเนี่ยมันปิดเข้ามาเหมือนเดิมเพราะถ้าเยื่อแก้วหูไม่ปิด มีรูค้างอยู่ตลอดเวลาทีนี้เวลาเราอาบน้ำหรือว่ายน้ำน้ำสกปรกข้างนอกเข้าไปมันสามารถผ่านรูของเยื่อแก้วหูเนี่ยเข้าไปถึงข้างในได้แล้วก็อักเสบได้ซึ่งอาจจะมีความอันตรายนิดนึงเพราะงั้นเนี่ยก็จะ ทางที่ดีที่สุดก็คือทานยาฆ่าเชื้อตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อป้องกันไม่ให้มันระเบิดแล้วก็เป็นรอยรูออกมาใช่ค่ะหลังๆก็เด็กๆที่มาเจอถึงขั้นเป็นหูน้ำหนวกที่แบบเป็นหนองไหลเงี้ยน้อยมากเพราะเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมาเร็วมาก น้องๆบางคนเนี่ยเขาอาจจะยังไม่สามารถที่จะบอกคุณพ่อคุณแม่ได้ว่าปวดหูเพราะว่าเด็กๆบางคนเขาอาจจะยังไม่มี ความ อาจจะใช้คำพูดอะไรยังไม่ค่อยชัดแต่ว่าน้องๆบางคนสมมติมีไข้แล้วเขา จับหูอย่างเงี้ยหรือเขาแบบอย่างเงี้ย
ร้องไห้
บางคนพอจะรู้ได้ว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่ามาถึงเราก็สามารถส่องกล้องดูได้ว่าโอ้ส่องกล้องเข้าไปถึงเห็นเลยเป็นหนองเหลืองๆอยู่หลังเยื่อแก้วหูบางคนเห็นเยื่อแก้วหูเป็นสีแดงแบบอักเสบอย่างเงี้ยเรารู้ละ
ค่ะ
เราก็รีบให้ยาฆ่าเชื้อถ้าเด็กๆก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อน้ำที่เป็นน้ำเชื่อมอะค่ะหวานๆอร่อยๆรสสตรอเบอรี่รสส้มอะไรต่างๆให้น้องทานตั้งแต่เนิ่นๆพวกนี้ก็จะช่วยได้ค่ะส่วนใหญ่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องมาเนิ่นๆแล้วก็หลักๆก็คือต้องให้น้องทานยาครบ ตามที่คุณหมอสั่งบางคนทานยาสมมติวันสองวันอาการจะดีขึ้นน้องจะหายปวดละแต่ยังไงต้องทานจนกว่าจะครบตามที่คุณหมอสั่งเพื่อป้องกันเรื่องภาวะดื้อยาในอนาคตของน้องสมมติคราวหน้าเป็นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ป้องกันไม่ให้มีดื้อยาหลักๆก็จะเป็นถ้าอักเสบก็จะเนี้ยค่ะชั้นนอกกับหูชั้นกลางข้างในโพรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการหูชั้นในอักเสบก็มีบ้างแต่พบได้ค่อนข้างน้อยมาก หูชั้นในอักเสบก็คืออันนี้ตะกี้เราบอกไปแล้วตรงช่องนี้หูชั้นกลางหูชั้นในก็คือไอตัวอวัยวะเนี่ยค่ะตัวชิ้นนี้เลยที่มีอักเสบ หูชั้นในอักเสบเนี่ย เจอได้แต่น้อยมากๆอาการของหูชั้นในอักเสบก็คือเวียนหัวบ้านหมุนอย่างหนักร่วมกับสูญเสียการได้ยินไปเลยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าตัวชิ้นเนี้ย
มีเยอะนะ
มีในเรื่องของอุปกรณ์รับการได้ยินและอุปกรณ์รับการทรงตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดชิ้นนี้อักเสบไปปุ๊บ
อืม
หู ดับไปเลยการได้ยินเสียแล้วก็การทรงตัวเสียเวียนมากถ้าเกิดแบบนี้ก็จะเป็นหูชั้นใน
ผู้ใหญ่เนี่ย50 60 70เนี่ยหูดับไปเลยข้างหนึ่งเนี่ยนะคะเจอเยอะนะ
อ๋อถ้าแบบนั้นจะ เป็นอีกภาวะหนึ่งที่เขาจะไม่ได้เรียกว่าเป็นหูชั้นในอักเสบค่ะก็คือจะเป็น เขาเรียกว่า
มันหนวกไปข้างหนึ่งอะ
เส้นประสาทใช่ค่ะจะเรียกว่าเป็น
เกิดอะไรนะคะ
เส้นประสาทหูเนี่ยดับเฉียบพลัน โอ้ตรงนี้จะยากซับซ้อนนิดนึง
จาก
<laughs> ก็คืออันนี้เราจะเห็นว่าอุปกรณ์กลมๆนี้คือรับการได้ยินใช่ไหมคะตรงนี้คือรับการทรงตัวถ้าอักเสบทั้งชิ้นเนี่ย หูดับร่วมกับเวียนหัวมาก แต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มีปัญหาหูดับเฉียบพลันหนึ่งข้างเนี่ยเขาจะไม่ได้เวียนหัวมากเขาจะมีแค่หูดับอย่างเดียว
อ่ะอยู่ดีๆก็ดับไปอย่างนั้นนะฮะ
ไม่ได้อักเสบทั้งชิ้นใช่ค่ะคือไม่ได้เป็นทั้งชิ้นนี้อักเสบแต่ว่าเป็นจาก
เป็นเชื้อไหมคะเป็นเชื้อก่อนไหมคะ
เส้นประสาทที่มาเลี้ยงเฉพาะชิ้นนี้เท่านั้นมันอักเสบก็คือเส้นประสาทหูเนี่ยอักเสบดับเฉียบพลันจริงๆแล้วเนี่ยภาวะเส้นประสาทหูดับเฉียบพลันหนึ่งข้างเนี่ยก็นับเป็นภาวะฉุกเฉินอย่างหนึ่งของการได้ยินนะคะเพราะว่าถ้า มาตรวจทันเวลาได้รับยาสเตียรอยด์เพื่อลดอาการบวมของเส้นประสาทภายใน3วันแรกหรือถ้า3วันไม่ทันจริงๆภายใน7วันแรกเนี่ย มีโอกาสมากกว่าที่จะช่วยให้ประสาทหูกลับขึ้นมาได้ค่ะ
หมายความว่าวันไหนเนี่ยเกิดประสาทหูดับข้างหนึ่งเนี่ยเจ็บอ่ะ
เฉียบพลันหนึ่งข้างค่ะควรที่จะรีบไปหาคุณหมอใช่ค่ะเพื่อให้ได้รับสเตียรอยด์ซึ่งเป็นสเตียรอยด์ในระดับสูง
ก็ต้องวิ่งโล่ไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ก็ ในประเทศไทยเจอเยอะเหมือนกันว่าหลายคน ยังไม่มาเพราะว่า ลองดูก่อนลองกินยาหอมดูก่อนหรือลองอะไรต่างๆดูก่อนเนี้ยกว่าจะมาสมมติมาหาหมอบอกว่าหูดับหนึ่งข้างเมื่อ3เดือนที่แล้วมาตอนนี้หมอก็ไม่รู้จะ ช่วยอะไรได้มากเท่าไหร่แล้วเพราะว่าใช่ค่ะ
มีนะคะมีจำนวนเยอะเลยเพราะว่าเพื่อนบางคนเนี่ยค่ะเขาจะบอกเลยเออบางคนน่ะเราอ่ะจะไปเจอกันน่ะเราก็จะไปพูดที่ข้างๆหู
ต้องอีกข้างหนึ่ง
ใช่เขาบอกอย่าพูดข้างนี้นะเขาไม่ได้ยินเลยต้องมาพูดอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าเจอกันอย่างเงี้ยแทนที่ว่าจะพูดตรงๆเนี่ยนะต้องเอียงไปพูดอีกข้างหนึ่งนะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ถ้าเกิดมีประสาทหูดับเฉียบพลันหนึ่งข้างอย่างที่บอกค่ะควรที่จะ รีบไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเพราะมันจะมียาที่จะช่วยให้เรากินแล้วกลับขึ้นมาได้ ถ้าสมมติว่าเลยช่วงแรกๆไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับขึ้นมาเนี่ยจะน้อยลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดอย่างที่บอกค่ะมาหาหมอผ่านไป3เดือน6เดือนแล้วเนี่ย
โอ้มันก็ลำบากค่ะ
ช่วยแทบจะไม่ได้แล้วทีนี้ถ้าเราเหลือหูอยู่ข้างเดียวปัญหาไม่ใช่แค่ว่าเวลาคนพูดด้านนี้ไม่ได้ยินนะคะปัญหาเนี่ยจะมีอีก2อันหลักๆก็คืออันที่1บอกไม่ได้ว่าเสียงมาจากทิศทางไหนซึ่งอันนี้ค่อนข้างอันตรายเพราะสมมติเราอยากจะข้ามถนน รถวิ่งมาจากขวาหรือซ้ายเนี่ยมันต้องมีหูทั้งสองข้างเพราะสมมติรถวิ่งมาจากด้านขวา เสียงจะเข้าหูขวาก่อนถูกไหมคะแล้วก็เสียงค่อยมาเข้าหูซ้ายเพราะฉะนั้นสมองจะรู้ว่ารถอยู่ด้านขวานะ แต่ถ้า หูเรา ได้ยินแต่ด้านขวาหูซ้ายดับไปแล้ว สมองจะบอกไม่ได้ว่าสมองจะบอกไม่ได้ว่ารถอยู่ด้านขวา
ก็จะเท่ากัน อ่า
บอกไม่ได้ว่ารถกำลังจะวิ่งมาชนเราจากด้านขวานะสมองบอกไม่ได้ว่าหมากำลังจะมากัดเราอยู่ด้านขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือบอกทิศทางของเสียงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ตายนี่เหมือนกับคนที่เสียตาไปข้างหนึ่งอะที่บอกไอ้สเต็ปไม่ได้
ใช่ค่ะถ้าเกิดหูเสียไปข้างนึงเขาบอกทิศทางของเสียงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปข้างนอกบ้านเราเองต้องระวังให้มาก เดินมองไปไหนต้องดูเชื่อหูอย่างเดียวไม่ได้ละเพราะว่า
ไม่ได้แล้ว
เราจะคิดว่าเฮ้ยรถมาจากด้านขวาเนี่ยเลยเพราะเราได้ยินขวาดังจริงไม่ใช่เพราะหูซ้ายเสีย
ใช้เครื่องช่วยฟังได้ไหมคะถึงตรงนั้น
ใช่ ถ้าเกิดหูเสียดับไปเลยหนึ่งข้างเนี่ยก็อย่างที่บอกบอกทิศทางเสียงไม่ได้แล้วก็อันที่สองคือการฟังในที่จอกแจ๊กจอแจจะทำไม่ได้เพราะว่า ถ้าสมมติ background หน่อยจอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กมากเราต้องมีหูสองข้างเพื่อจะช่วยซูม เพื่อจะซูมว่าฉันจะฟังคนคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะทำไม่ได้ในสองขั้นหลักๆเครื่องช่วยฟังสำหรับคนหูหนวกหนึ่งข้างมีอุปกรณ์พิเศษเรียกว่าระบบ cross ค่ะ cross ที่แปลว่าข้ามอะนะคะ การทำงานของระบบ cross ก็คือ เราใส่เครื่องช่วยฟังเอาไว้อย่างนี้สมมติหูซ้ายเราดับไปละ เสียงที่เข้ามาในด้านซ้ายเนี่ย เครื่องซ้ายจะมีไมโครโฟนอยู่อันหนึ่ง รับเสียงที่เข้ามาจากด้านซ้าย
เอามาส่ง
แล้วส่ง wireless ส่งผ่านสัญญาณ wireless มาแบบไร้สายมาที่หูขวาแล้วก็จะขยายผ่านลำโพงเข้าที่หูขวาทำให้เราสามารถที่จะรับเสียงจากข้างซ้ายได้
ได้ยินคนที่มาพูดข้างซ้ายของเราหรือของที่จะมาด้านซ้ายแล้วจะจำแนกได้ไหมคะว่านี่มาทางซ้าย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ได้ค่ะคนไข้หลายๆคนบอกว่าจำแนกได้ว่านี้ทางซ้ายอันนี้ทางขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยในแง่การฟังในที่ที่มีจอกแจ๊กจอแจมากๆสมมติไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้ก็
อืม อ่า อ่าค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยอย่างนี้นะต้องไปบอกกับคนที่เขา
ไอ้พวกนี้
ดับไปตั้งนานแล้วอ่ะ
ใช
ให้เขามาปรึกษาเพราะมันมีวิธีแก้
่ค่ะ ใช่ค่ะมีวิธีแก้จริงๆทุกอย่างเลยเนี่ย บางคนอย่างคนไข้บางคนหมอเจอเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเขา มีปัญหาทนทุกข์ทรมานมา10ปี
แต่ตอนนี้คุณหมอไม่ได้อยู่จุฬาใช่ไหมเนี่ย
บางทีเราโอ๊ยตาย
ยังอยู่อังกฤษใช่ไหมคะก็จะไปหาไม่ได้ที่คลินิกแล้วคะที่บ้านขอเบอร์คลินิกอะไรเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนที่จะต้องทำอย่างนี้ส่งไป้
<laughs> <laughs> ได ค่ะได้ค่ะเพราะว่าจริงๆค่ะอันนี้ของที่
คลินิกอะไรคะเนี่ย
Eartone ค่ะก็จะมี
เอียโทน
ในเรื่องทำของระบบ cross system ระบบ cross ก็คือที่ว่า wireless เนี่ยนะคะทำได้ทั้งแบบในช่องหูก็คือซ่อนในช่องหูไม่มีใครเห็นเลยแล้วก็แบบทัดหลังหูค่ะถ้าแบบซ่อนในช่องหูเงี้ยคนข้างนอกก็ไม่เห็นแล้วก็รับเสียงอันนี้มาเข้าข้างนี้เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกค่ะ หลายๆคนจริงๆถ้ามาปรึกษากันตั้งแต่แรกไม่ต้องทนทุกข์มาหลายปีแต่หลายคนคือไม่ได้มาทำให้เราไม่รู้ใช่ค่ะเราไม่รู้ใช่
นี่ค่ะใช่ เขาไม่รู้เขาไม่รู้เราไม่รู้ อยู่กันคนละโลกแต่ว่าเขาทรมานมากนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
หลายๆคนเนี่ยที่เขาก็นั่งบ่นว่าเขาได้ยินหูเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินหูเดียวอย่างที่บอกนะคะมันไม่ใช่แค่ว่าเออได้ยินหูเดียวงั้นเธอมาพูดอีกข้างเขายังมีปัญหาอื่นอีกเยอะไปร้านอาหารไปเดินห้างกับลูกไปกินข้าวกับ สามีหรือไปกินข้าวกับภรรยาจริงๆเขามีปัญหาฟังไม่รู้เรื่อง
เอาละคราวนี้จะบอกเขาอะ
ออกไปไหนมีปัญหารถลามาจากทางไหนก็ไม่รู้เราไม่มั่นใจจะข้ามถนนคนเดียวเราก็กลัวอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัว
ใช่ค่ะใช่
มันก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเสียไปเยอะละค่ะจากแค่ข้างเดียวอ่ะทีนี้ต่อนะคะอันนี้ข้างในละทีนี้
อืม
<laughs> เชื่อไหมมีประสบการณ์ค่ะเด็กๆก็ คืออยู่กับเด็กๆเนี่ยเยอะมากที่โรงเรียนอนุบาลอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาทำทุกอย่างอะนะแม้แต่ทั้งนี่ค่ะดินสออะ
อ๋อ
มันเข้าไปอยู่ลึกจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะเจอเคยเจอค่ะเคสเด็กคุณแม่พามาบอกว่าลูกอะไปทำ มีทั้งเอาอะไรไปยัดเข้าไปแล้วไปติดอยู่ข้างในลูกปัดหรืออะไรติดอยู่ข้างในตรงนี้หมอสามารถส่องกล้องแล้วก็ดูดเอาออกมาได้ทั้งลูกปัดบางคนมีกิ่งไม้ใบไม้อะไรยางลบอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างในเต็มเลยค่ะถ้าอย่างนั้นเราเอาออกมาได้อันอะไรเหล่านั้นยังโชคดีที่เราเอาออกมาได้มันมีบางเคสที่เอาปากกาไปแยง
ใส่เข้าไป ติด ยางไอ้ ยางลบ
ถ้าดูนะคะถ้าสมมติตามรูปนี้ถ้าเราแยงลึกถึงจุดนี้ปุ๊บ
แตกแล้วทีนี้
แตกใช่ค่ะเยื่อแก้วหูตรงนี้มีรูทะลุ
ค่ะ
ถ้ามีรูทะลุปุ๊บเจอปุ๊บอย่างเงี้ยหมอต้องดูก่อนแล้วว่ามีติดเชื้อหรือเปล่าเพราะบางทีปลายปากกาหรือกิ่งไม้มันสกปรกมีเชื้อโรคด้วยติดเชื้อเน่ามีหนองหรืออะไรพวกนั้นอาจจะต้องมีหยอดในเรื่องของยาฆ่าเชื้อโรค
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องป้องกันห้ามน้ำเข้าเลยห้ามให้มีเชื้อโรคเลยเพื่อแล้วหมอก็จะนัดกลับมาดูว่าส่องกล้องดูแล้วสมานกันไหม ถ้าไม่สมานทีนี้ก็เอาละเราต้องมาดูกันละว่าจะต้องไปป่าแก้วหูแล้วทีนี้เรื่องใหญ่เพราะงั้นที่สุดเลยคืออย่าเอาอะไรก็ตามไปใส่เลยเด็กๆบางคนโอ้
ใช่ เด็กเขาทำทุกอย่างค่ะใส่จมูก
อันนั้นน่ากลัวใช่ค่ะอันนั้นน่ากลัวมาก
ใส่ปาก ใส่หูตัวเองแล้วก็ มีทุกชนิดเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็
ใช่ ค่ะน่ากลัวมาก
อาจจะ อันที่หนึ่งอาจจะเห็นอะไรใสๆไหลออกมาเพราะมันจะต้องมีแพ้น่ะใส่อะไรก็ไว้นานๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ
เห็นนะคะ
บางคุณพ่อคุณแม่บางคนกว่าจะพาน้องมาได้เพราะน้องไม่ได้บอกบางคนผ่านไป3เดือน6เดือนจนมันเน่ามีหนองไหลออกมา
น้องไม่รู้ค่ะ
ถ้ามีหนองไหลออกมาถึงได้พากันมาก็อ้าวใส่ไปตั้งกี่เดือนแล้วหนูน้องก็ไม่รู้จำไม่ได้คุณแม่เห็นหนองไหลถึงพามาใช่ค่ะ
น้องก็จำไม่ได้ ใช่ค่ะส่วนใหญ่แล้วเด็กเขาไม่รู้นี่ว่านี่มันแค่ว่าหูได้ยินข้างเดียวจมูกก็เหมือนกัน
ใช่ มีเยอะค่ะจมูกน่ากลัว
ต้องมีเอ๊ะนี่ทำไมน้ำมูกไหลข้างเดียวมานานๆพาไปหาคุณหมอหูคอจมูกก็ดูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหมอหูคอจมูกทุกคนจะถูกสอนมาเลยว่าถ้าเด็กมา มีคัดจมูกหนองไหลจากจมูกข้างเดียวสิ่งแรกที่ต้องมองหาคือ
ข้างเดียว
สิ่งแปลกปลอมสิ่งแรกเลยเพราะว่ามีทุกอย่างค่ะบางคนเม็ดถั่วถั่วโตงอกเป็นต้นแล้วโอ้เน่าอยู่ข้างในสิ่งแรกที่ต้องมองหาในเด็กก็คือสิ่งแปลกปลอมต้องเอามันออกมา ทีนี้ก็กว่าจะเอาออกมาได้ในเด็กน่ากลัวค่ะน่ากลัวมากน่ากลัวมากสิ่งอย่างบางเคสหมอเคยเจอที่น่ากลัวคือเป็นแม่เหล็ก
น่าแปลกใจเลยล่ะบางอย่างนึกไม่ออกเลยว่า
น้องใส่เข้าไปข้างนึงแล้วก็ใส่เข้าไปอีกข้างหนึ่งด้วย
โอ้ยตายละ
แล้วแม่เหล็กไปดูดกันดูดทิ้งไว้หลายเดือนซะจนผนังกั้นจมูกทะลุมีรู เพราะว่าถามน้องว่าหนูใส่
ยังพอหายใจได้
ไปตั้งหนูจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
หายใจทางปากเอาเหรอคะโอ้ยตายแล้ว
อันนี้พวกนี้น่ากลัวค่ะน่ากลัวเพราะว่าอันนั้นถ้าพอมีรูปุ๊บโอ้โหทีนี้ก็ต้องแก้ไขอะไรกันไปอีกนานมากแล้วบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ดูยากเพราะบางทีน้องไปเล่นแล้วก็แบบอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอุดจมูกกับหูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าบางคนเขาไปอุดหลอดลมหรืออะไรน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ย ของเล่นของเด็กเล็กเนี่ยนะคะมันจะมีสมมติว่าเราซื้อเลโก้มาให้ลูกเขาจะมีเขียนไว้เลยที่ข้างกล่องว่า
อายุเท่าไหร่
เหมาะสำหรับเด็กอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่เราต้องระวังดูตามนั้นให้ดีเพราะว่า ถ้าลูกเราเล็กมากของเล่นมันจะเป็นเลโก้ชิ้นใหญ่ป้องกันไม่ให้น้องเขากินแล้วไปอุดหรืออะไรต่างๆบางคนเนี่ย เป็นของเล่นสำหรับเด็กอายุ10กว่าขวบเอามาให้เด็ก2-3ขวบเล่นเนี่ยเขาสามารถที่จะกลืนเข้าไปได้
อ้าวก็ประหยัดไงคะ บอก 2-3 ขวบแล้วเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ก็
นั่นนะคะนั่นนะคะ
เอา8 ขวบมาให้ใช้
อาใช่ๆเพราะว่าบางทีเนี่ยไอ้พวกต่างๆเนี่ยเขาคิดมาแล้วว่าแบบมันคือความปลอดภัยของน้องมันยังไม่ปลอดภัยให้
อืม
น้องอายุเท่านี้เล่นของเหล่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่าพอเกิดเหตุมาแล้วบางคนเนี่ยที่ของเล่นอุดตันหลอดลมเนี่ยเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่านั้นจะน่ากลัวแล้วเสียดายคุณพ่อคุณแม่
เสียดายค่ะ
น้องๆบางคนน่ารักแล้วบางคนเขาเป็นเด็กฉลาดนะเพียงแต่ว่าของเล่นนี้มันไม่ได้เหมาะกับอายุของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วเด็กเนี่ยเล็กๆเนี่ยอายขึ้นมาหน่อยนึงก็จับทุกอย่างใส่ปากใส่จมูก
ค่ะ อา นั่นแหละค่ะอันนั้นน่ากลัวต้องเป็นของชิ้นใหญ่ที่ของเล่นเราต้องระวังเป็นชิ้นใหญ่สมมุติอย่างของเครื่องช่วยฟังเราก็เหมือนกันสมมุติว่าเป็นเครื่องช่วยฟังสำหรับเด็กเล็ก
น่ะเขาไม่รู้ ค่ะ
ฝาปิดแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นฝาแบตเตอรี่แบบพิเศษคือเด็กจะไม่สามารถที่จะแงะแล้วเอาถ่านออกมาได้เพราะมันมีว่า
อืม
เด็กแงะแล้วเอาถ่านมากินหรือเอามากินหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเครื่องช่วยฟังสำหรับเด็ก
เอาไป
ของเราจะมีฝาแบตเตอรี่แบบพิเศษไม่ว่าน้องจะแคะหรือทุบยังไงก็ตามจะไม่สามารถเอาถ่านออกมาได้คุณพ่อคุณแม่จะต้องคอยเปลี่ยนถ่านให้น้องเพื่ออันนี้คือเป็นในเรื่องความปลอดภัยเพราะงั้นอย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
ทุกๆอย่างเลยเนี่ย ถ้าเรามาปรึกษามาคุยกันเราจะรู้เลยว่าของที่เรามันจะมีเฉพาะสำหรับเด็กๆเพราะอย่างที่หลายคนพูดเด็กๆนี่จริงๆไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กนะเพราะว่าเราต้องมีพิเศษเราต้องมีพิเศษสำหรับเขาใช่ค่ะพิเศษทุกอย่าง
<laughs> เขาก็เด็กจริงๆอืมค่ะ คุณหมอคะตอนนี้นะเวลาของเราก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาที่ดึงเอาไว้แล้วก็เป็นเทศกาลที่จะให้ของขวัญกันพอดีไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือสุขภาพของทุกคนในบ้าน
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
นะคะ Eartone ค่ะถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามันน่าจะปรึกษาสักทีแล้วเราไม่อยากไปนั่งโรงพยาบาลนานๆปรึกษาขั้นต้นเนี่ยทาง Eartone เนี่ยก็จะให้คำปรึกษาที่ดีได้แล้วก็ไปดูกันเองว่าเวลาอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ต้องขอขอบพระคุณ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
มากๆสำหรับเวลาในวันนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะลาท่าน
ค่ะ
ผู้ชมท่านผู้ฟังออนไลน์ไปณเวลานี้นะคะมีคำถามหรืออะไรเนี่ยฝากไว้ทางสถานีได้เลยนะคะตอนนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ